ดราม่าสั่งอเมริกาโน่ ไม่ควรถามว่าหวานไหมลั่นพนักงานคงไม่ได้เรียนบาริสต้ามา กลายเป็นกระแสถกเถียงอย่างดุเดือดในโลกออนไลน์เมื่อผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้โพสต์คลิปวิดีโอ เกี่ยวกับการสั่งกาแฟอเมริกาโน่ในร้านกาแฟ โดยในคลิปเธอแสดงความคิดเห็นว่า พนักงานร้านกาแฟไม่ควรถามว่ากาแฟอเมริกาโน่ต้องการหวานหรือไม่เพราะกาแฟชนิดนี้ตามสูตรไม่ควรมีความหวาน และแสดงความเห็นว่าพนักงานคงไม่ได้จบบาริสต้ามาโดยตรง การสั่งอเมริกาโน่และการถามถึงระดับความหวาน ในคลิปวิดีโอที่กลายเป็นไวรัลนี้ เจ้าของคลิปได้อธิบายว่าอเมริกาโน่คือการผสมน้ำร้อนกับเอสเพรสโซช็อต ซึ่งตามสูตรแล้วไม่ควรมีความหวานเธอเล่าถึงความอึดอัดที่ต้องสั่งกาแฟ โดยต้องย้ำทุกครั้งว่าไม่ต้องการความหวาน และในบางครั้งพนักงานยังถามว่าหวานไหม ทั้งที่อเมริกาโน่ไม่ควรหวานทำให้เธอรู้สึกว่าเป็นเรื่องไม่จำเป็นและน่าจะเป็นเพราะพนักงานไม่จบบาริสต้ามาโดยตรง ชาวเน็ตตอบโต้ความคิดเห็น หลังจากที่คลิปนี้เผยแพร่ออกไปชาวเน็ตต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างกว้างขวางหลายคนมองว่าการที่พนักงานถามถึงระดับความหวานของกาแฟ เป็นเรื่องปกติและเป็นการบริการที่ดีเพราะลูกค้าแต่ละคนอาจมีความชอบส่วนตัวที่แตกต่างกันไป การถามเพื่อให้บริการตามความต้องการของลูกค้านั้นสำคัญกว่าการทำตามสูตรที่ตายตัว การวิจารณ์และการแสดงความคิดเห็น ชาวเน็ตบางคนเห็นว่าเจ้าของคลิปสามารถบอกความต้องการของตนเองได้ตั้งแต่แรกไม่เห็นความยากในเรื่องนี้ขณะที่บางคนมองว่าการทำคอนเทนต์ในลักษณะนี้อาจส่งผลเสียต่อพนักงานที่ตั้งใจให้บริการ และพยายามตอบสนองความต้องการของลูกค้าอย่างเต็มที่การแสดงความคิดเห็นว่าพนักงานไม่จาริสตามานั้นดูไม่เป็นธรรมและไม่ส่งเสริมให้เกิดความเข้าใจที่ดีในวงการบริการ การสนทนาในโซเชียลมีเดีย ชาวเน็ตได้พูดถึงประเด็นนี้อย่างกว้างขวาง โดยมีการใช้ #อเมริกาโน่และอเมริกาโน่ไม่หวานเพื่อติดตามและแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมหลายคนมองว่าเพียงแค่ตอบว่าต้องการหวานหรือไม่หวานก็สามารถแก้ไขปัญหาได้ และเห็นว่าการทำคอนเทนต์ในลักษณะนี้ไม่เป็นการส่งเสริมให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการบริการในร้านกาแฟ